การไม่รู้จักเรียนรู้ในการขอบพระคุณพระเจ้านำพามาซึ่งความบาปแห่งความเย่อหยิ่งเป็นบาปที่พระเจ้าทรงเกลียดชังพี่น้องที่รักครับเรายังอยู่กันในโครงการอ่านพระวจนะพระเจ้าให้จบหนึ่งรอบใน1ปีนะครับกับผม Thanon Sophonwisan รับใช้พี่น้องในการสรุปพระวจนะพระเจ้าในแต่ละบทในแต่ละตอนที่เราได้อ่านด้วยกันดึงบางประเด็นมาขบคิดใคร่ครวญร่วมกันครับพี่น้องครับวันนี้เราอ่าน2พงศาวดาร25 26 27และ28ครับเป็นเรื่องราวของกษัตริย์อามาซิยาอุสยาโยธามและกษัตริย์อาหัสครับเพราะฉะนั้นเราไปดูด้วยกันครับว่าเรื่องราวจะเป็นอย่างไรนั้น ไปด้วยกันครับ เริ่มต้นในบทที่25ครับ กษัตริย์อามาซิยาได้ขึ้นครองราชย์แทนพระบิดาฮะกษัตริย์โยอาช ขณะนั้นมีอายุเพียง25พรรษา ขึ้นครองราชย์นะครับปกครองเยรูซาเล็มอยู่29ปีถือว่าเป็นกษัตริย์ดีครับทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรติดตามพระเจ้าครับแต่ไม่จริงใจฮะ หลังจากที่อาณาจักรมั่นคงดีแล้วครับทำการล้างแค้นให้กับพ่อครับ คือบรรดาพวก ราชการคนอัมโมนคนโมอับที่ลอบสังหารกษัตริย์โยอาชนั้นนะครับก็ฆ่า คนเหล่านั้นฮะล้างแค้นให้กับพ่อแต่ไม่ฆ่าลูกหลานเพราะว่าบัญญัติโมเสสบอกว่าฆ่าพ่ออย่าเป็นเพราะความบาปของลูกฆ่าลูกอย่าเป็นความบาปของพ่อนะครับ หลังจากนั้นครับ ตัวอามาซิยาได้ประชุมพวกยูดาห์ครับ แล้วก็นับจำนวนไพร่พลได้ประมาณสัก 300,000 คน นะแล้วก็ไม่พอนะไปจ้างพวกอิสราเอลอีก100,000 คนครับกองกำลัง100,000 นาย จ้างจ่ายเงินไปเรียบร้อยครับด้วย เงิน100 ตะลันฮะแต่ปรากฏว่าคนของพระเจ้าเข้ามาบอกว่าอย่าเลยอย่าไปร่วมทัพกับพวกอิสราเอลเลยเพราะว่าพระเจ้าไม่ได้สถิตอยู่กับพวกอิสราเอลแล้วนะครับ ทีนี้ฮะ รู้สึกเสียดายเงินนะแล้วทำยังไงดีจ้างไปแล้วเนี่ย คนของพระเจ้าก็บอกว่าอย่าไปเสียดายเงินเลยนะทำสิ่งที่พระเจ้าพอพระทัยเถอะก็เชื่อฟังครับ พอเชื่อฟังไอ้คนที่ถูกเลิกจ้างไปไม่พอใจครับไอ้พวกทหารอิสราเอลที่ถูกเลิกจ้างไปไม่พอใจเลยไปปล้นสะดมคนยูดาห์ฮะ พี่น้องครับ หลายครั้งครับ ที่เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าแล้วเรารู้ดีว่ามันไม่คุ้มค่ากับเงินที่เสียไปครับ พี่น้องครับ การตอบสนองในสิ่งถูกต้องตามน้ำพระทัยพระเจ้าอย่าให้เงินเป็นอุปสรรคครับ อย่าให้เงินมาแทนที่ความพอพระทัยพระเจ้า เพราะการที่พระเจ้าทรงพอพระทัยในเรานะครับ มันไม่มีสิ่งใดที่จะสามารถมาประเมินค่าได้ ครับพี่น้องที่รักครับหลังจากนั้นอามาซิยาก็มีกองทัพที่กล้าแข็งขึ้น นะครับมีไพร่พลมากขึ้นก็ไปที่หุบเขาเกลือครับไปโจมตีชาวเสอี นะ 10,000 คนแล้วก็จับเป็นอีก 10,000 คนนะครับไปที่ยอดผาแล้วก็ ผลักให้ตกยอดผาไปนะ พี่น้องครับ หลังจากนั้น อามาสยาก็กลับมาจากการฆ่าคนเอโดมนะครับแต่สิ่งที่ทำผิดพลาดคือเอาพระของคนเอโดมมาด้วยฮะ เอาพระของคนเอโดมเอารูปเคารพของคนเซอีมากราบไหว้พระเหล่านั้นเผาเครื่องหอมบูชาเหล่านั้นต่อมาครับพระเจ้าพระองค์ส่งผู้เผยชนะไปบอกว่า ทำไมจึงแสวงหาพระของคนต่างชาติที่ไม่สามารถช่วยท่านให้รอดได้ นะครับ เวลานั้นครับ อามาสยาเนี่ยตามืดบอดในฝ่ายวิญญาณนะครับ บอกว่าเจ้าเป็นใครนะทำไมถึงมาสั่งสอนพระราชาเป็นหน้าที่อะไรของเจ้าใช่ไหมครับ ผู้รับใช้พระเจ้าจึงบอกว่า เพราะฝ่าพระบาท ไม่ทรงฟังคำตักเตือน พระเจ้า จึงทอดทิ้งฝ่าพระบาท พี่น้องครับหลังจากที่อามาสยาได้รับชัยชนะกลับมาจากการถวายเครื่องบูชาแทนที่จะขอบคุณพระเจ้าใช่ไหมครับแต่ไปขอบคุณรูปเคารพนำรูปเคารพมาเผาเครื่องเผาบูชา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่น่าเกลียดชังในแสงพระเนตรพระเจ้าพี่น้องครับหลายครั้งนะครับเราประสบความสำเร็จเรารู้สึกมั่นใจเรารู้สึกเฉลิมฉลอง ช่วงนี้ต้องระวังให้ดีอย่าให้ความบาปความเย่อหยิ่งนั้นมาทำให้เราต้องล้มลงในความบาปไปบูชาความสำเร็จบูชาเงินทองมากกว่าจะขอบคุณพระเจ้าครับ พี่น้องครับ ตัวอามาสยานะครับ พอรับคำเตือนแล้วเนี่ยก็ไม่ฟังฮะ ไม่ฟังเองพระเจ้าจึงมอบเขาไว้ในกับมือของเยโฮอาชซึ่งเป็น กษัตริย์ของอาณาจักรเหนือฮะ เยโฮอาช จึงเข้าไปรบกับอามาสยานะฮะอาณาจักรของยูดาห์ ไปเจอกันที่เบธเชเมสครับไปรบกันครับพี่น้องครับใครชนะครับ พระเจ้าให้เยโฮอาช ชนะยูดาห์ครับ เพราะอะไรครับยูดาห์หันเหใจพระเจ้าจึงใช้ไม้เรียวของเยโฮอาชนั้นมาตีสอนครับเยโฮอาชจับอามาสยากษัตริย์ยูดาห์นั้นไปนะครับไปที่ไหนครับไปที่เยรูซาเล็มไปทำลายกำแพงเมืองริบทรัพย์สินเงินทองในพระนิเวศก็ดีในคลังของ คลังหลวงก็ดีนะครับยึดมาทั้งหมดเลย จากนั้นครับอามาสยาเองก็ครองราชย์มีอายุอีก15ปีฮะแล้วก็สิ้นพระชนครับ นะครับสิ่งที่พระองค์ทรงทำนี้นะครับหันไปจากการติดตามพระเจ้าพระยาเวห์ นะครับ คนในเมืองก็ก่อกบฏกับพระองค์หลายครั้งพระองค์ก็หนีไปลาคิสครับพวกเขาก็ส่งคน ตามพระองค์ไปที่ลาคิสแล้วฆ่าพระองค์ที่นั่นครับสุดท้ายก็ตายครับถูกนำศพกลับมาฝังกับบรรพบุรุษที่นครดาวิดที่ยูดาห์ครับ นี่คือเรื่องราวของอามาสยาครับ ประชาชนชาวยูดาห์ก็ได้แต่งตั้งกษัตริย์อุสยาเป็น กษัตริย์นะครับขณะนั้นอุสยามีอายุเพียงแค่16ปีเท่านั้น กษัตริย์อุสยาได้ขึ้นครองราชย์แทนพระราชบิดาคือกษัตริย์อามาซิยา กษัตริย์อุสยาถือว่าเป็นกษัตริย์ดียำเกรงพระเจ้าครับทำตามสิ่งที่พระราชบิดาทำในสมัยนั้นอุสยาขึ้นครองราชย์นะครับยาวนานถึง52ปี แล้วก็ในช่วงสมัยของเศคาริยา ผู้เป็นปุโรหิตเนี่ยนะฮะ ปรากฏว่าเศคาริยาเป็นแบบอย่างในการปฏิบัติรับใช้พระเจ้า เขาจึงทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้า นะครับเศคาริยาให้คำแนะนำ แล้วในช่วงชีวิต ของเศคาริยานั้นปรากฏว่าตัวอุสยานะครับแสวงหาน้ำพระทัยพระเจ้าด้วยเหตุนี้ครับพระเจ้าทำให้กษัตริย์ อุสยานั้นมีความเจริญรุ่งเรือง ครับปกครองบ้านเมืองเป็นปึกเป็นแผ่น นะครับมีกำลังทางการทหารที่มีความเข้มแข็ง ต่อมากษัตริย์อุสยาขึ้นไปนะครับต่อสู้กับคนฟิลิสเตีย ไปพังกำแพงเมืองกัตเมืองยับเนเมืองอัดโดด นะฮะสิ่งเหล่านี้จะเห็นว่า พระเจ้าพระองค์ทรงสถิตอยู่ด้วยกับอุสยาครับเพราะว่าอุสยานั้นดำเนินชีวิตเป็นไงครับเป็นที่พอพระทัยพระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าทรงมีน้ำพระทัยนะ พี่น้องครับชื่อเสียงของพระองค์ก็เลื่องลือไปครับคนอัมโมนก็มาถวายบรรณาการ นะชื่อเสียงเลื่องลือไปถึงอียิปต์ฮะ ต่อมาครับอุสยามีความเข้มแข็งทางการทหารไม่พอนะครับก็ไปสร้างป้อม นะในที่ต่างๆครับที่เขตหัวมุมของกรุงเยรูซาเล็ม นะครับ ก็สร้างป้อมอย่างเข้มแข็งและก็ไม่เพียงเท่านั้นนะครับก็สร้างป้อมไว้ในทุรกันดารต่างหาก แล้วก็มีความเชี่ยวชาญชำนาญในการเกษตรในการปศุสัตว์ด้วย มีปศุสัตว์มากมายเลยทีเดียวนะครับทำให้อุสยาเองต้องสร้างเขื่อนกักเก็บน้ำนะครับมีเขื่อนกักเก็บน้ำเนี่ยไม่พอนะครับ ก็ ทำนานะครับทำการเกษตรโอ้โหปรากฏว่าดินแดนที่กษัตริย์อุสยาปกครองอยู่นั้นมีความอุดมสมบูรณ์ครับ และไม่เพียงเท่านั้นมาดูกำลังทางการทหารของอุสยามีนักรบที่มีความกล้าหาญมีความเชี่ยวชาญชำนาญนะครับ จำนวน 2,600 คนมีกองทัพทั้งหมดนะครับ 37,500 คนนะครับ คือคนเหล่านี้เป็นนักรบที่มีความเข้มแข็งพร้อมในการรบนะครับนั้นอุสยาจึง จัดเสื้อเกราะหมวกนะครับธนูสำหรับกองทัพทั้งหมดเลย และไม่เพียงเท่านั้นครับอุสยายังเป็นคนที่มีการริเริ่มสร้าง อาวุธที่เป็นเครื่องกลนะครับ ลักษณะคล้ายๆสลิงใหญ่ๆครับที่ขว้างก้อนหินเพื่อไปทำลายกำแพงในลักษณะแบบนั้นเริ่มต้นในสมัยอุสยาเนี่ยนะครับเห็นไหมครับโอ้โหเทคโนโลยีทางการทหารนะครับมีความก้าวหน้ากว่าคู่แข่งข้าศึก ครับ เพราะฉะนั้นพระนามของพระองค์ไปครับก็เลื่องลือไปไกล แต่เมื่อพระองค์ทรงเข้มแข็งแล้วเป็นสิ่งที่น่าเสียดายครับ น้อง อุสยาครับพยองจนเกินไป มีความเย่อหยิ่งมีความทรนงตนว่าสิ่งเหล่านั้นเป็นสิ่งที่มาจากพระองค์เอง นะทำให้พระองค์ทรงเสื่อมลงครับเพราะความที่พระองค์ไม่ซื่อสัตย์ต่อพระเจ้าพระยาเวห์ นะครับสิ่งที่ ทำล้ำหน้า กฎเกณฑ์ของพระเจ้าคือเข้าไปเผาเครื่องหอมบูชาในพระวิหารของพระยาเวห์ครับ ทำสิ่งเดียวคล้ายๆกับ กษัตริย์ซาอูลใช่ไหมครับ หน้าที่เผาเครื่องบูชาเป็นของใครเป็นของปุโรหิตครับ นะพออาซาริยาปุโรหิตนั้นเดินตามหลังมานะแล้วเห็นว่า กษัตริย์อุสยานั้นเผาเครื่องหอมบูชาครับ ก็เลย บอกครับว่า โอ้ฝ่าพระบาทได้ทำสิ่งที่ล่วงเกินฝ่าพระบาทจะไม่รับเกียรติจากพระยาเวห์เลยครับ พี่น้องครับพออุสยานะครับ เผาเครื่องหอมบูชาไปแล้วเนี่ยพอมีคำเตือนจากปุโรหิตก็โกรธปุโรหิตครับ แต่พระเจ้าพระองค์ทรง รับรองการเตือนของปุโรหิตเลยทำให้มีขี้เรื้อนนะครับโรคเรื้อนนะครับเกิดขึ้นที่หน้าผากนะ พี่น้องครับกษัตริย์อุสยาก็จึงเป็นโรคเรื้อนจนถึงวันสิ้นพระชนม์ และการที่พระองค์เป็นโรคเรื้อนเนี่ยนะครับ นำความอัปยศมาสู่ตัวเองพระองค์เป็นกษัตริย์ที่ยิ่งใหญ่ใช่ไหมครับ ควรจะฝังพระศพอยู่ใน ที่ที่ฝังพระศพของกษัตริย์แต่ปรากฏว่าไม่ได้ฝังพระศพ ของกษัตริย์ครับถูกแยกไว้ต่างหากแล้วก็ถูกตัดออกจากพระนิเวศของพระยาเวห์ด้วยนะฮะ นี่ครับคือเรื่องราวของอุสยาที่เริ่มต้นด้วยพระเพลิงขออภัยเริ่มต้นด้วยพระพรจบลงด้วยพระเพลิงพี่น้องที่รักครับเป็นบทเรียนแก่เราครับถ้าพระเจ้าทรงประทานความมั่งคั่งอิทธิพลความนิยมชมชอบและอำนาจแก่เราแล้วนั้น สิ่งที่เราต้องทำคือขอบพระคุณพระเจ้าครับ และจงระมัดระวังฮะสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชังคือความเย่อหยิ่ง นะ พี่น้องครับจงดีใจครับเมื่อเราประสบความสำเร็จจงเฉลิมฉลองได้ครับ แต่ ถ้าท่าน หยิ่งทรนงตนคิดว่าความสำเร็จเหล่านั้นมาจากตัวเราเองและหลงลืมการขอบพระคุณพระเจ้า พี่น้อง ท่าน จะพังภาพลงเพราะพระเจ้าไม่อยู่กับท่านครับท่านที่รักครับ จงทำสิ่งที่พระเจ้าทรงพอพระทัยเท่านั้น สิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัยอย่าทำความเย่อหยิ่งเป็นบาปอันใหญ่หลวงครับที่ทำให้ทูตสวรรค์ของพระเจ้ากลับกลายเป็นมารซาตาน โยธามได้ขึ้นมาเป็นกษัตริย์แทนพระราชบิดาอุสยานะครับขณะนั้นขึ้นครองราชย์ตอนอายุ 25 ปีปกครองเยรูซาเล็มอยู่ 16 ปีด้วยกัน โยธามถือว่าเป็นกษัตริย์ดีครับทำตามสิ่งที่พระราชบิดาอุสยาทำนะครับเป็นกษัตริย์ที่ ดำเนินตามน้ำพระทัยพระเจ้าทำสิ่งที่ถูกต้องในสายพระเนตรพระเจ้า ครับแต่สิ่งหนึ่งครับที่ไม่ได้ทำคือไม่ได้เข้าไปในพระนิเวศของพระบิดา นะครับไม่ได้เข้าไปในพระนิเวศของพระเจ้าพระยาเวห์ นะครับประชาชนก็ไม่ได้ทำตามสิ่งที่ท่านทำนะฮะ ปรากฏว่าประชาชนตกต่ำครับ แม้ประชาชนไม่ยอมทำตามสิ่งที่เขาทำแต่ตัวของกษัตริย์โยธามเองยัง ดำเนินชีวิตนะครับที่พระเจ้าพอพระทัยสร้างประตูบนพระนิเวศของพระเจ้า สร้างสิ่งก่อสร้างมากมายที่กำแพงเมือง บนเขาโอเฟลนะครับ แล้วก็ยิ่งกว่านั้นนะครับ ก็ไปสร้างเมืองในแถบเทือกเขาของยูดาห์ นะสร้างป้อมปราการต่างๆด้วยครับจะเห็นว่าสิ่งที่พระราชบิดาทำตัวโยธามเองก็ทำต่อไปครับ แล้วก็พระองค์ก็ไปสู้กับราชาของคนอัมโมนแล้วก็รับชัยชนะฮะ คนอัมโมนก็มาสวามิภักดิ์และถวายเครื่องบรรณาการเป็นเงินหนัก3 ตันนะฮะ ข้าวสาลี1,000 ตัน นะแล้วก็ข้าวบาเล่1,000 ตันโอ้โห คนอัมโมนก็ถวายนะครับในปีที่2ปีที่3เหมือนกันเลยนะครับโยธามจึงมีกำลังขึ้น แล้วก็พระเจ้า ก็ดำเนินอยู่ในทางของพระเจ้าอย่างมั่นคงนะครับสุดท้ายก็ สวรรคตไปอยู่กับบรรพบุรุษของพระองค์ ศพก็ถูกฝังไว้ในนครของดาวิดนะครับแล้วพระราชโอรสของพระองค์กษัตริย์อาหัสก็ได้ขึ้นครองราชย์แทนครับ ในบทที่28ครับ กษัตริย์อาหัสได้ขึ้นครองราชย์เป็นกษัตริย์ตอนอายุ20พรรษาเท่านั้นเองแล้วก็ครองราชย์อยู่ในกรุงเยรูซาเล็ม16ปี อาหัสเป็นกษัตริย์ที่ทำสิ่งที่ไม่ชอบธรรมในสายพระเจ้าทำสิ่งที่พระเจ้าทรงสะอิดสะเอียนเกลียดชังไม่เหมือนกับบรรพบุรุษของพวกเขาเลยนะครับ การดำเนินชีวิต การปกครองความคิดนั่นโน้มเอียงไปทางอาณาจักรเหนือครับ สร้างรูปเคารพเผาเครื่องหอมบูชาให้กับรูปเคารพและสิ่งที่ชั่วร้ายสุดคือ เผาลูกตัวเองนะครับ เป็นเครื่องบูชายัญแก่พระต่างชาติครับ ดังนั้น พระเจ้า จึงขับไล่ไปให้พ้นหน้าคนอิสราเอลนะครับ สิ่งที่ อาหัสทำเนี่ยนะครับเป็นสิ่งที่ชั่วมาก และ ถือว่าเป็นฟางเส้นสุดท้ายที่พระเจ้า ทรงอดกลั้นพระทัยต่อยูดาห์ พระเจ้าบอกว่าพระองค์จะทรงใช้ คนต่างชาติ คือกองทัพบาบิโลนนะครับเข้ามาโจมตี ยูดาห์ ก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นพระเจ้าพระองค์ทรงอนุญาต ให้ นะครับความพ่ายแพ้เกิดกับ ยูดาห์ครับ ถูกข่มเหงโดยซีเรีย ถูกกองทัพเอฟราฮิมและอิสราเอลโจมตีครับ ไม่เพียงเท่านั้น ถูกเอโดมโจมตีแล้วก็ไม่มีทางสู้เลยครับ จากนั้นถูกลุกลานโดยอัสซีเรีย นี่เห็นไหมครับ ผลของการที่ไม่เอาพระเจ้า นะครับไปเอาพระต่างชาติ พี่น้องครับสิ่งที่ อาหัสทำเนี่ยเป็นความโหดร้ายน่าสยดสยองอย่างมากคือนำลูกของตัวเองมาเผาบูชายัญ ครับ พระเจ้าพระองค์ทรงลงโทษอาณาจักรนี้เพราะความชั่วของอาหัส ทุกวันนี้ครับ การฆ่าลูกตัวเองมีไหมครับ มีครับ แม้กระทั่งในวงการคริสเตียน ยังมีคริสเตียนบางคนที่ไปทำแท้งลูกตัวเองนะครับ นี่คือสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง พระเจ้าพระองค์ทรงรักเด็กๆทุกคน พระเยซูพระองค์บอกว่า อย่า การกีดกันเด็กเหล่านั้นจงยอมให้เด็กเหล่านั้นเข้ามาหาเรา น้องที่รักครับ อย่าให้เราทำอะไรเด็กเหล่านั้นก่อนที่พวกเขาจะลืมตามาดูโลก พระเจ้าทรงรักเด็กเหล่านั้นครับ น้องที่รักครับ หลังจากนั้น อาหัสนะครับยิ่งพ่ายแพ้ก็ยิ่งไม่เอาพระเจ้าครับ แล้วก็ยิ่งเอาใจออกห่าง พระเจ้าไปกันใหญ่เลย ไปกราบไหว้รูปเคารพของซีเรียฮะ ทำลายเครื่องใช้ แล้วก็ปิดพระวิหารฮะ พี่น้องครับนี่คือสิ่งที่ชั่วมากในสายพระเนตรพระเจ้า และไม่เพียงเท่านั้นนะครับ เมื่อพระเจ้าไม่เอาเขาเขาก็บอกไม่เอาพระเจ้าเหมือนกันสร้างรูปเคารพ ทุกหัวเมือง นะ พี่น้องครับสุดท้ายบั้นปลาย อาหัส จบศพไม่สวยครับ สุดท้ายสิ้นพระชนโดยไม่ได้ถูกฝังในสุสานกษัตริย์ พี่น้องครับ ในกรณีของอาหัสเนี่ย สร้างปัญหามากมายนะครับ จิตวิญญาณของเขา ล่มสลาย พี่น้องพวกเราเองนะครับ แม้เจอปัญหาจิตใจล่มสลายก็อย่าตอบสนองเหมือนอย่างอาหัสนะครับ อย่าละทิ้งพระเจ้า ไม่ว่าเราจะเผชิญการทดสอบทดลองความทุกข์ยากลำบากอย่างไรขอให้เรามาหาพระเจ้าครับ ให้ฉวยโอกาสแห่งความทุกข์ยากลำบากนี้นะครับร้องทูลกับพระองค์ขอความช่วยเหลือจากพระองค์ครับ พี่น้องและพระองค์จะทรงฟังเรา อย่า ทำตามเหมือนอย่างที่กษัตริย์อาหัสทำ กษัตริย์อาหัสเป็นกษัตริย์ที่ชั่วร้าย ทำสิ่งที่พระเจ้าทรงเกลียดชัง เป็นแบบอย่างแก่เราครับพี่น้องครับ อย่าทำสิ่งที่พระเจ้าไม่พอพระทัย เมื่อนั้นครับ พระพิโรธพระเจ้าจะมาถึงเรา เราต้องการพระพิโรธหรือต้องการพระเพลิงครับ ถ้าเราอยากได้พระพิโรธหรืออยากได้พระพรฮะ ถ้าเราอยากได้พระพรขอให้เราทำตามน้ำพระทัยพระเจ้าครับพี่น้องที่รักครับ เอาละครับนี่คือบทสรุปครับของพระธรรมวันนี้ฮะตั้งแต่บทที่เท่าไหร่ฮะ25 26 27 28ครับ กษัตริย์สี่พระองค์เดี๋ยววันพรุ่งนี้เรามาเจอกันใหม่ครับขอพระเจ้าทรงอวยพรพี่น้องครับ